ใครมีไฟใน TikTok 1,000 ดวงเอาไปเลย 100,000 200,000 250,000ค่ะ มันจะ work ไหม
ทุกคนในประเทศไทยจะไปรวมกันที่สยามเพราะจะไปตามหาเรา
งั้นเราก็แจก250,000 บาท
แต่เราแจกได้แค่คนเดียวเองนะ
ก็ปึ้งเลยคนเดียว
เขาทำไฟ300อ่ะแล้วเขาแจก iPhone ใช่ปะแต่ถ้าเราจะแจก250,000
1,000มีใครถึงไหมอ่ะ
ถึงปะระบบมันได้กี่ไฟแล้วพี่เคยรู้ไหม
max สุดที่เห็นคือ 300
แต่เห็นเขาอวดกันใน TikTok นะว่าบางคนก็ถึง500แล้วอ่ะ
แต่เราอยากรู้ว่ามัน max เท่าไหร่ตอนนี้ แต่ไม่น่าจะถึงพันมั้ง
ไม่มีตัวเลขที่แน่นอนในระบบแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าได้เท่าไหร่
529นะในคอมเมนต์อ่ะ
เดี๋ยวไปถามคนที่สยามดีกว่าว่ามีกันกี่
เมื่อควักเงิน 250,000 บาทมาทำการตลาดให้แบรนด์ครั้งแรกจะรอดไหมไปดู EP 2 มีไฟใน TikTok กี่ดวงคะ
200 กว่า
52
220 เคยเห็นมีใครมีไฟ 1,000 ดวงไหมคะ
ยังค่ะ
ไม่เคยเห็น
เคยเห็นในฟีด
แล้วแจกไฟมันเกี่ยวอะไรกับทริปเน้นอะ
ให้คนรู้จักเราก่อนไงว่าเราเป็นใคร
โมอยากแจกสัก100 รางวัล
คนละ250,000เลยเหรอพี่
เดี๋ยวก่อนมันจะเป็นเท่าไหร่20 ล้านหรือเปล่า
ไม่ ฉันหมายถึงว่า 250,000ซอยเป็นแบบ 100 รางวัล เอางี้ ระหว่างแจก 250,000 บาท 1 คนกับแจก100 คน อันไหนดีกว่ากัน
ถ้าเป็นในเชิงธุรกิจคงจะเป็น100คนแล้วมันเปิดการมองเห็น
แต่ความปังคือแจกคนเดียว
คนเดียว250,000คือจึ้งคนนั้นคือแบบกดหนี้
สรุปเงิน 250,000 ทำอะไรดีคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆ คุณจะทำยังไง